กราบสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวบ้านดุงพากินพาแซบอีกแล้วครับมื้อนี้บ่าวบ้านดุงได้เมนูครับ กุ้งแช่น้ำปลา กินดิบๆ <laughs> น้ำจิ้มเฮาครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเองครับอันนี้ตำเองเฮ็ดเอง อยากได้แซ่บก็ปรุงเอาเองครับ เดี๋ยวนำเสนออันนี้ก่อนผักก่อน ผักเข้ากับมี่ครับแตงกวา ผักกระเดาบ่ได้ต้มครับสดๆแก้ข้าวผักกระเดาครับอันนี้ผักกาดขาวครับ ผักกาดขาว เดี๋ยวอัปเดตก่อนครับ อัปเดตข่าวสารมือละมือละเรื่องกับพ่อ <laughs> พอดีครับไอ้รัฐบาลสิแจกเงิน สามพันห้าร้อย เงินเยียวยาไอ้ โควิดการระบาดโควิดรอบสองนะครับเนาะรัฐบาลเพิ่นสิจ่าย สองเดือนเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับกลุ่มใดสิได้แน่ครับเดี๋ยวผมแจ้งกลุ่มแรกไปก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวกลุ่มต่อๆไปค่อยค่อยว่ากันนะครับกลุ่มแรกที่ชัวร์ๆคือผู้ใดถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือบัตรบัตรเขาเอิ้นบัตรคนจนครับ บัตรคนจน เงินจะเข้าวันไอ้วันที่หนึ่งเหรอวันที่หนึ่งกุมภานะครับนี่ละสิ้นเดือนนี่แหละครับเตรียมรับได้เลยบัตรคนจน สามพันห้าร้อย แล้วก็ มันจะมีเดือนละห้าร้อยแล้วก็บางคนก็ได้เดือนละสามร้อยบางคนได้เดือนเอร่วมกันแล้วเป็นแปดร้อย ทั้งหมดจะได้ประมาณ สี่พันสามร้อย บาทนะครับ ในระยะสองเดือนสำหรับบัตรคนจนนะครับเด้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะ อย่าว่าบัตรคนจนหรอกมีแต่คนรวยๆประเทศไทย อันนี้อัปเดตให้ฟังครับแล้วกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองที่สิได้นะครับเด้อกลุ่ม ผู้ใด คนละครึ่งครับใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ใช้สิทธิ์คนละครึ่งยกเว้นผู้ใดมีประกันสังคมมาตราสามสิบสามเด้อครับเด้อ ไอ้ผู้ใดมีคนละครึ่งอายุ ไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีสิบแปดปีขึ้นไปครับ จะได้รับคือกันแต่ว่าต้องไปยืนยันในแอปแอปเป๋าตังค์นะครับเด้อไปแอปเป๋าตังค์ อันนี้อัปเดตเท่านี้ก่อน ส่วนในพ่อค้าแม่ค้าก็ว่ากันที่หลังอันนี้ผมยังไม่ได้ข่าวมานะครับเนาะอันนี้อัปเดตให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามบ่าวบ้านดุงพากินพาแซบเด้อครับเด้อ บ่แม่บ่เอ้บ่ว่าเป็นจะช่อง อ่าเพจ Facebook นะครับ บ่าวบ้านดุงพากินพาแซบแล้วก็ช่อง YouTube ครับเข้าไปกดติดตามให้นำเนี่ยบ่าวบ้านดุงพากินพาแซบ channel นะครับมันสิมี channel ภาษาอังกฤษนำกดนำพิมพ์ไปบ่าวบ้านดุงกับพ่อแล้วเหรอครับ เอามากินกันเลยครับลาดก้อนบาทที่นี่ เมาโดนละ เดี๋ยวท่านผู้ชม เลยสิ ด่าก่อน อัปเดตข่าวสารให้ฟังนะครับเนาะเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้อง คนที่มีรายได้สูงบ่ได้เด้อครับเด้อแล้วก็ไอ้คนที่มีทำงานประจำมาตราสามสิบสามอันนี้จะบ่ได้รับ น้ำจิ้ม เอาตะไคร้ใส่น้ำครับเพื่อที่จะดับกลิ่นคาวเนาะ เอาบาดที่นี่ น่ากินขนาดเลย ย่องเอง ย่องเจ้าของเอา เพราะได้มีแห้งกำลังใจครับ ผักกับคนละจานนี่บาดที่นี่ครับบังบาดที่บังเลย คนละจาน เอามาสิเฮีย เอาลองชิมชิมครับ หูดผักกระเดาใส่ก่อน ขออนุญาตใส่ซ้อนนะครับ ผักกระเดา เอาใส่น้ำ เป็นไงพี่น้อง หอมตะไคร้แห้ง ใส่ตะไคร้สอง สองต้นครับ ท้องสิบระเบิดไปคือเผ็ดฮะ กินลงแสบท้องเจ้าเจ้า ผักกระเดา เอาเริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้น้ำตาไหล อืม พริกแห้งใส่ประมาณกำนึงครับ แล้วก็พริก พริกขี้หนู ย่างละกำ เผ็ด หาน้ำแก้เผ็ด อืม บรรลุมันชัดบ่ครับ ชัดอยู่เนาะ โอ้ยเป็นสิเศร้าแล้ว อย่าว่ากันนะครับเผ็ด บ่ไหว เอาจะค่ำ โอ้ย น้ำตา น้ำตาไหล เท่านี้ได้ครับ อย่าลืมติดตามบ่าวบ้านดุงพากินพาแซบกดแชร์กดไลค์น้ำนะครับ เท่านี้ครับเริ่มน้ำตาไหลแล้ว บ๊ายบายครับ